สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อ มากันที่ ราศีถัดไปนะคะ ราศีธนู มากันที่ราศีธนู 16 ถึง 31 มกราคม 65 แล้วนะคะ ของอาจารย์ทำมาถึง 65 แล้ว มาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ เป็นการดูดวงแบบ general reading ดวงทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไร ทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะจ๊ะหนูจ๋ามาธนู เรามาดูกันซิอาจารย์วางวันที่ไว้ใต้คลิปแล้ว คุณไปเปิดดูว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ อยู่ในราศีอะไร อยู่ในธาตุของอะไรนะจ๊ะ มา ขอพลังงานหลักของธนูค่ะ8ไม้เท้า ว้าวว้าวว้าว7ถ้วย ว้าวว้าวว้าว Ace of Swords ว้ายจะมีคนใหม่เข้ามา มีเด็กมาเต้าอาจารย์มีเด็กมาชอบป่ะ มีใครมาชอบป่ะ บอกอาจารย์ในใต้คลิปด้วยนะ มีเด็กมาหยิบยื่นโอกาสกับความสัมพันธ์ใหม่ๆนะจ๊ะ มาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยนะธนูมีคนใหม่ละ อ่ะมากันที่คนที่คุณรักค่ะ คนที่คุณรักเขาเป็นอย่างไรบ้าง เราไปดูกันซิเดี๋ยวอาจารย์ เขี่ยไพ่กันนะ เมื่อกี้อาจารย์ลืมเขี่ยไพ่ คน อ้าว เวรกรรม อาจารย์ลืมไมค์ <laughs> อาจารย์ลืมไมค์ ยังไม่ได้อ่านไพ่อาจารย์แค่วางไพ่เฉยๆใจเย็นๆยังไม่ได้อ่านไพ่นะ อ่ะ ชีวิต มาธนู อาจารย์บอกแล้วว่าแก่แล้วก็งี้แหละ เดี๋ยวก็ลืม เดี๋ยวก็ลืมอ่ะคนที่คุณรักเขาเป็นอย่างไรบ้างชีวิตเขา10 เหรียญโอ้โอมีความสุขดี ความมั่นคงความสุข แต่ทะเลาะกับตัวเองยังไม่เสร็จเลย โอ้ยโฟกัสกับงาน โฟกัสกับครอบครัว โฟกัสกับเงิน โฟกัสตั้งกำแพงใส่คนอื่น ความรักยังคงเจ็บอยู่ King of Pentacle King of Cup อ่ะโอเค มาเล่ากัน ไพ่ใบแรกของธนูนะจ๊ะ เป็น8ไม้เท้า8ไม้เท้าคือการ มีคนมาสืบมาส่องคุณไหมคุณไปส่องใครเขาปะไปส่องใครเขาตอบมาด้วย การได้รับข้อความข่าวสารจากใครหรือคุณใจอ่อนทักใครไปหรือใครจะใจอ่อนทักคุณก็ได้ หรือว่าเป็นการรู้ เขาเรียกว่าอะไร ข้อความอาจจะมีการส่งข้อความมาแบบที่คุณคิดว่าไม่มีใครส่งมาหรอกไม่คนคนนี้จะไม่ทำอะไรแบบนั้น แบบส่งมาจนคุณตกอกตกใจ หรือในการรับข่าวสารไม่ทางตรงก็ทางอ้อมจากคนที่คุณรัก หรือคุณส่งไปก็ได้นะคะ มีความรู้สึกว่า7ถ้วยมีความฟุ้งในอารมณ์มาก ขอดู8ไม้เท้าของคุณก่อนเด็ก 8ไม้เท้าของคุณคืออะไร อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันธนู อะไรจ๊ะ อะไรกันนี่ The Lover มีความรักอ่ะ จะมีคนส่งความรักมาให้อ่ะ จะมีคนมาสารภาพรักเปล่า มีคนรักเก่าๆไหม ใครบางคนจะกลับมาไหม คนที่ คุณรักนะคะ ขออีก คุณอาจจะคุยกับราศี The Lover ราศีเมถุน ธาตุดินพฤษภกันมังกร 5ไม้เท้า ขอดูขยาย King of Cup อ่ะ โอเค อ่ะ จะมีใครคนหนึ่งที่ส่งข้อความหาคุณและเกิดการทะเลาะกันหรือเปล่า มีความเห็นที่ไม่ลงรอยหรือคนที่คุณเคยจบไปแล้ว คนที่คุณเคยตัดความสัมพันธ์ คนที่คุณห่างเขาออกมา คนที่คุณเคยทะเลาะด้วย คุณไปทะเลาะกับเขาหรือเขาทะเลาะกับคุณก็ไม่รู้แหละ ประมาณนั้น King of Cup เป็นลักษณะของคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก King ถือถ้วย King ผู้นิ่งเฉยผู้นี้ คนที่ค่อนข้างจะเก็บงำความรู้สึกอารมณ์ได้ดี ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกกับใคร แต่เขายังคงมั่นคงในอารมณ์และความรู้สึก หรือใครก็ตามที่คุณรักอยู่เขาจะทักคุณกลับมา อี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 ดีใจละสิ 7ถ้วยทำให้คุณเริ่มฟุ้งในอารมณ์มากขึ้น คือบางทีก็ทำใจได้แล้วเนาะ บางทีก็ตัดได้แล้ว บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกไปหมดแล้ว แต่จะมีคนกลับมาขอโอกาส หรือคุณอาจจะมีเด็กใหม่ๆเข้ามานะจ๊ะ มีเด็กมาเตาะหยิบยื่นโอกาส judgment คือการปลดปล่อย ช่วงนี้อารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงหน่อยนะคะ เป็นลักษณะของอารมณ์ขุ่นมัว เดี๋ยวหงุดหงิดใจของคุณสวิงมาก ควบคุมอารมณ์นิดนึง The Magician ค่ะ คนที่คุณเคยคุย คุณอาจจะเป็นนักพูดนักเขียน หรือเป็นคนพูดสร้างแรงบันดาลใจ เป็นคนฉลาดเฉลียวฉลาดทีเดียว คนคนนี้หรือคนคนที่คุณคบนั้นอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้ คนที่ทำให้คุณต้องคิดมากในความสัมพันธ์ คุณเดินจากเขามาแล้ว แต่การเดินจากมานั้นก็ยังคงความคิดถึง ยังคงความห่วงใย เขาอาจจะทำให้คุณเจ็บ เขาอาจจะเคยไม่เลือกคุณ หรือเขาอาจจะเคยนิ่งเฉยต่อคุณ หรือเขาอาจจะทำให้คุณคิดว่าคุณเป็นช้อยของเขาก็เป็นได้ ในลักษณะของรักของคุณนี้ที่ผ่านมาเป็นรักที่เป็นรักทางเลือก มันมีแบบ ประมาณว่าคุณก็ไม่ได้คิดจะเลือกเขา เขาก็ไม่ได้คิดจะเลือกคุณ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ได้มีการเลือกกันลงไปในรายละเอียดที่ผ่านมา คุณอาจจะเจอคนฉลาด คนพูดจาดีๆ คุณพยายามตัดใจ ตัดอกตัดใจจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่ง แล้วมุ่งหน้าไปสู่จุดหมายที่คุณต้องการค่ะ นะจ๊ะธนู อ่ะ คนของคุณล่ะคะ คนของคุณมี10เหรียญ 5ไม้เท้า Ace of Pentacles แล้วก็8ไม้เท้า แล้วก็ เมื่อกี้อาจารย์เจอไพ่ของสามดาบ King of Cup มีความรู้สึกว่าเขาไปโฟกัสกับงานกับเงินกับครอบครัว คนคนนี้เป็นคนรักครอบครัวทำอะไรเพื่อความมั่นคง ในฐานะหน้าที่ครอบครัว อยากได้เงินก้อนโตๆอยากได้งานที่มั่นคง โฟกัสกับงาน งานเขาค่อนข้างจะมีปัญหา มีอุปสรรค มีความขัดแย้งในที่ทำงานนะคะ ตัวเขาเองนั้นน่ะยังมีความเจ็บกับความรักอยู่เลย นะคะ การโฟกัสกับครอบครัว การอยากได้ใครสักคนที่เป็นความรักที่มั่นคง แต่เขายังไม่แน่ใจในตัวเองว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตเนี้ย เขาต้องการความรักจริงๆเหรอ หรือต้องการงาน หรือพยายามไปโฟกัสกับงานเพื่อให้ลืมใครบางคน ขอดู10เหรียญเขาหน่อยค่ะ10เหรียญเขาคืออะไร ทำพันแลนคุณอาจจะคุยกับราศีธนู คนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้สูงมาก เขาไปคิดได้ว่าคุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ เขาอาจจะมีความรู้สึกขัดแย้งในตัวตนหรือคนที่มีอีโก้สูงสูง คนช่างเลือก ช่างเลือก เขาพยายามทำใจอยู่ในพื้นที่ของเขาปลีกวิเวกไม่คุยกับใครเลย คนคนนี้มีโลกส่วนตัวสูงมาก ไม่ให้ใครรุกล้ำในพื้นที่ส่วนตัวเด็ดขาดนะคะ ตอนนี้ปลีกวิเวกอยู่เงียบๆคนเดียวจะไปบวชแล้วมั้ง จะไปบวชแล้วมั้ง จะมีคนมาทะเลาะกับเขาเหรอคุณเหรอ7ถ้วยนี่ไง มีความรู้สึกอะไรถึงอะไรบางอย่างที่มันยังไม่สามารถ success ได้ในความรักความสัมพันธ์นี้ เขามี7ถ้วยค่ะ choice เยอะ ตัวเลือกเยอะ choice เยอะของไม่ขาด ของขึ้นห้างทีเดียวคนคนนี้ คัดเกรดแต่ว่า choice เยอะก็ไม่ได้หมายความว่า choice พวกนั้นจะเป็นคำตอบที่ดีของเขาได้ เพราะเขาเลือกคนยากมาก และในสถานภาพของเขาเองเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นคนเอาแต่ใจ เอาแต่ใจตัวเอง เอาแต่ความคิดตัวเองเป็นใหญ่ ตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลของโลก <laughs> ให้มันอยู่คนเดียวไป <laughs> คิดว่าตัวเองแน่ คิดว่าตัวเองดี คิดว่าตัวเองถูก รักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชาย หรือระยะทางอาจมามีผลสำคัญกับความสัมพันธ์นี้ ช่างเลือกดีนัก ให้มันอยู่คนเดียวไป ให้มันไปบวช King of Cup ของเขาคืออะไร เขาถือใครไว้ในมือสักคนที่เป็นความรักและมีความมั่นคงและปล่อยวางลงไม่ได้ แต่ก็ไม่ทำอะไร Justice คุณอาจจะคุยกับทหาร ตำรวจราชการ สส อบต. กำนันผู้ใหญ่บ้าน อัยการ คนที่รักษากฎหมาย คนคนนี้เป็น Justice คือเป็นผู้ให้ ไม่ได้เป็นผู้ให้คนอื่น ใครทักคุย ใครไม่ทักไม่คุย ใครดีด้วยดีด้วย ใครไม่ดีด้วยไม่แคร์ ประมาณนั้น เป็นผู้ไม่ได้เป็นผู้ให้ ใครให้อะไรเท่าไหนให้เท่านั้น Justice หรือเขากำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอย่างชาญฉลาด มีทั้งคนรักเก่า มีทั้งคนรักใหม่ คนคนนี้ปากดี มีเสน่ห์ เป็นคนพูดจาดี อยู่ด้วยแล้วอบอุ่น แต่มีเล่ห์เหลี่ยมในทุกๆความสัมพันธ์ หรือในบางคนพูดแต่ไม่เคยทำ พูดทุกอย่างพูดได้หมด แต่ไม่เคยทำอะไรสักอย่างประมาณนั้น เขามีครอบครัวแล้วไหมมีลูก2 คน สิ่งที่เขาโฟกัสจริงๆคือครอบครัว เขาพยายามดึงจิตดึงใจไปโฟกัสกับครอบครัวเขาเป็นหลัก เพื่อดึงใจออกมาจากทุกๆคนค่ะ รักที่สุดคือครอบครัวของฉัน ประมาณนั้น แต่เขาถือใครไว้ในมือจริงๆ The Devil นั่นไง คนคนนี้ชอบเซ็ก มีความหลงใหลในเซ็กรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส เป็นคนยังมีความหลงใหลลุ่มหลงกับกิเลสตัณหา เขาผูกจิตผูกใจกับใครบางคนที่เขาไม่อาจลืมเลือน อาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรม หรือเขาไปมีความสัมพันธ์นอกใจครอบครัว ไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครบางคน แล้วมันยังแยกออกกันไม่ได้ ทำให้เขาทุกข์เขาทรมาน เขาเจ็บนะ เพียงแต่เขาเก่งที่เขาควบคุมตัวเอง เขาไม่แสดงออกความอ่อนแอให้คนเห็น เขาไม่บอกใครว่าเขารู้สึกไง ทำเป็นว่าฉันดี ฉันไม่เป็นอะไรเลย ประมาณนั้น ไพ่ใบนั้นอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ธนูจ๋า เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ธนู เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณนะตอนนี้ค่ะ Ace of Pentacles King of Swords เขาอยากเจรจากับคุณนะเขาอยากส่งข้อความหา อยากพูด อยากคุย อยากเคลียร์ อยากฟังถึงความชัดเจนว่ารักของเรายังมีความมั่นคงได้ไหม 5ถ้วยเขาเสียใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง การเสียใจของเขานั้น เขายังไม่ลืมเลือนหรือเขาอยากจะเคลียร์ปัญหาเก่าๆ หรือรักเก่าๆของเขาก่อนก็ได้นะ3เหรียญเขาวางแผนอะไร 8 ดาบ 8 ถ้วย เขาพยายามเดินออกจากความสัมพันธ์หนึ่งกับคุณไหม แต่เขาออกไปไม่ได้อะเขายังคิดถึง เขายังเสียใจ เขายังคิดถึง เขายังอยาก เขายังเสียใจ สิ่งที่มันพังไปแล้ว The Devil คุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิกธาตุดินพฤษภกันมังกร เขายังคิดถึงคุณ เขายังลืมคุณไม่ลงเขายังผูกจิตผูกใจแต่ความรักครั้งนี้มันทำให้เขาออกไปจากความคิด ยังฝันเห็นกันยังผูกพันกันยังออกไปจากความรู้สึกไม่ได้ แต่เขาก็ไปทำอะไรลับหลังคุณเขาก็แอบไปมีคนอื่น เขาเครียดนะนอนไม่หลับ ภาวะพะวงจิตตกมากๆกับความรู้สึกเหล่านี้เขาเอาคุณออกจากสมองไม่ได้จากหัวไม่ได้จากความคิดไม่ได้จากความทรงจำไม่ได้เลย แต่เขาก็ไม่คิดจะทำอะไร อ่ะแล้วคุณล่ะ ธนูจ๋าและคุณล่ะคะคิดยังไงกับเขา The Fool ค่ะคุณเริ่มต้นใหม่กับชีวิตลันลาไปเรื่อยมีอาการของการเดินทาง ความรักที่มีความแตกต่างระหว่างระยะทางความแตกต่างกันขาวดำเลยสถานะศาสนาวัฒนธรรมคุณรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันไปได้ยากเพราะมันมีคนเข้ามาคุณยังรักเขาไหมคุณก็ยังรักเขานั่นแหละ แต่คุณจะพยายามตัดเขาออกจากชีวิตค่ะ ออกจากชีวิต เตรียมเพราะคุณพยายามที่จะ control ตัวคุณเองหรือคุณอาจจะคุยกับคนราศีเมษคนคนนี้ขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กแล้วก็มีอีโก้รุนแรงมากเพราะฉะนั้นหรืออาจจะเป็นคุณที่มีอีโก้สูงในความรักความสัมพันธ์ใดๆก็ตามถ้ามันเป็นไปไม่ได้อย่างใจคุณต้องการหรือคุณควบคุมกับสถานการณ์ใดไม่ได้เลยเนี่ย คุณไม่ต้องการ Six of Cups คนรักเก่าๆจะหวนคืนหรือคุณกำลังนั่งคิดถึงคนรักเก่าคนรักเก่าเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยคนที่มีความผูกพันกันมาแต่ชาติอดีตคนที่เป็นคนอายุน้อยกว่าคุณนั่นแหละยังวนเวียนค่ะ Justice คุณอาจจะตัดเขาออกไปเหรอ The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุม คุณอาจจะอยากเริ่มต้นใหม่หาข้อตกลงร่วมกันและเกิดการเริ่มต้นใหม่เพราะว่าคุณเองก็ยังมีใจให้กับเขานะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ คนคนนั้นเขาคิดยังไงกับคุณคะณตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณไม่ใช่สิคิด เขาจริงใจกับคุณไหม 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 ถามว่าจริงใจไหม มีความรู้สึกเท่าเทียม ถามว่าจริงใจไหมเขาต้องการความต้องการมากกว่าความปรารถนา นิ่งเฉย อาจารย์มองไม่ค่อยเห็นความรักแต่มองเห็นความผูกพันสิมองถึงความปรารถนามีเยอะความผูกพันมีเยอะแต่ความรักเขาเสียใจในสิ่งที่คุณทำหลายๆอย่างในสิ่งที่คุณทำหรือคุณอาจจะทำอะไรลับหลังเขาเขาไม่ได้ไว้เนื้อเชื่อใจคุณอีกแล้ว เขา ยังอยากมีคุณในชีวิตแต่คุณก็ทำให้เขาเจ็บแสนสาหัสและเขารู้ว่าคุณเองก็มีคนอื่นคุณเองก็มีใครเยอะแยะประมาณนั้นแต่เขายังอยากได้ความสัมพันธ์นี้เขาจริงใจไหมก็จริงใจแต่ความจริงใจแฝงด้วย ผลประโยชน์นะจ๊ะ อ่ะ ในเดือนนี้16ถึง31นี้ค่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะเป็นเช่นไร ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร The Devil The Devil มาอีกแล้ว ผูกจิตผูกใจยังกลับไปเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ อาจารย์มองเห็นการพูดคุยการส่งข้อความหา การเจรจาเพราะยังมี passion Wheel of Fortune จักรวาลบอกว่าคุณสองคนยังไม่หมดเวรหมดกรรมต้องกลับมาเจอกันเพราะเวรกรรมเพราะจักรวาลเพราะอะไรก็แล้วแต่เพราะบุญทำกรรมสร้าง ยังกลับมาเริ่มต้นใหม่กันด้วยแรงปรารถนา แต่จะเกิดการทะเลาะกันระวังเรื่องของการทะเลาะกันมีปากเสียงที่รุนแรงใส่กันด้วย มันจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวหนึ่งความสัมพันธ์ จะเกิดการเริ่มต้นแต่จะมีการทะเลาะกันคุณอาจจะคุยกับราศีกุมราศีพฤศจิก นะคะอ่ะ เขาจะ take action ไหม เขาคนนั้นของคุณจะ take action ไหม เขาจะ take action ไหม เขาจะวีนเขาจะเหวี่ยงคุณ เขาคิดมากเกี่ยวกับคุณ แต่เขาจะวีนเขาจะเหวี่ยงหรือการกลับมาเพื่อขอโอกาสใหม่หรือการกลับมานั้น จะยังคงอยู่ในปัญหาของ The Devil แล้วก็ยังคงเป็นความรักที่มีเงื่อนไข เป็นความรักที่เป็นคนฉลาดเขาต้องมีของคนรักเก่าและคนรักใหม่อยู่ในมือนะคะ ระวังให้ดีรักของคุณอาจจะเป็นการแอบคบแอบคุยแอบชอบหรือใครคนหนึ่งมีเจ้าของมีครอบครัวหรือมีตัวจริงอยู่แล้วนะจ๊ะ ความรักที่เป็นรักกลับรู้กันอยู่สองคนคุยกันอยู่สองคนผูกจิตผูกใจลักษณะแบบนั้นอ่ะ ถ้าฝากบอกได้คุณจะฝากบอกอะไรกับเขาคะธนู ถ้าฝากบอกได้ สี่ถ้วยคุณเบื่อคุณเซ็งคุณหน่าย กับความสัมพันธ์นี้คุณแอบส่องเขาอยู่เหรอคุณเหนื่อย คุณเหนื่อยกับความรักครั้งนี้คุณอยากวางมันลงแล้วล่ะ คุณเบื่อความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ขยับไม่ได้มีสถานะและไม่เคลื่อนไหวอะไรเลย The High Priestess คุณอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคุณพร้อมเหวี่ยงพร้อมวีน พร้อมเหวี่ยงพร้อมวีนพร้อมไฟด้วย คุณจะอยู่ในอารมณ์ที่แบบ มันไม่ไหวแล้วอ่ะมันเป็นอารมณ์ที่แบบว่า จะเอายังไงก็เอาจะเลิกก็เลิกจะอยู่ก็อยู่อยากไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ยคุณพร้อมไฟแล้วอ่ะ คุณอยู่ในอารมณ์หงุดหงิดมาก ที่ไม่ได้ความชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ไม่อยากได้แล้วค่ะไม่อยากได้ถ้ากลับมาแล้วไม่ชัดเจนก็เชิญไปนาเลย อารมณ์นั้นเพราะคุณไม่ไว้ใจเขาแล้วและคุณไม่ต้องการความสัมพันธ์แบบนี้แล้วความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณต้องหงุดหงิดความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณต้องทุกข์ความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือไม่มีความชัดเจนและไม่มีสถานะไม่มีอะไรเลยในความสัมพันธ์นี้ไม่มีอนาคตนะคุณไม่ไหวละคุณบอกว่าคุณจะตัดออกไปแล้วนะ คุณจะตัดออกไปคุณเหนื่อยมามากแล้วเหมือนคุณแบบอยู่ในความสัมพันธ์นี้มันเนิ่นนานเกินไปแล้วมันยังความเครียดความวิตกกังวลกับคุณมากเกินไป อะถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ เขาส่องคุณอยู่ค่ะ เขาอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิต The Wheel of Fortune คุณสองคนยัง เขาอยากเดี๋ยวขอดู Wheel of Fortune เขาก่อนนั่น คุณจะได้เริ่มต้นกันใหม่เขาอยากเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งค่ะบอกเลยเขาต้องการเริ่มต้น เขายังรักคุณอยู่ แต่รักที่เป็นทางเลือกรักที่มีทางเลือก เขายังอยากขอโอกาสจากความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณไม่ให้เขาพร้อมจะเดินออกไป เพราะเขาก็มีอีโก้รุนแรงเขามีคนมาจีบเยอะด้วย เขามีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหลายคนเลยด้วยเป็นเด็กๆเข้ามาในชีวิตใหม่ๆ และเขามีความสัมพันธ์ใหม่ๆถ้าในความรักครั้งนี้มันยังกลับมาได้ มองแล้วถ้ากลับมาได้พร้อมเริ่มต้นแต่การเริ่มต้นเขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะชัดเจนและเขาจะเลือกคุณเขาอยากได้ความชัดเจนกับคุณเอาความชัดเจนแบบ ว่าคุยกันรู้เรื่องอะประมาณนั้นเขาต้องการ และเขาอยากกลับมา สามดาบแต่เขายังมีคนในความสัมพันธ์อยู่อีกหลายๆคน ขอไพ่แนะนำ5ใบให้กับธนูค่ะ ขอไพ่แนะนำ5ใบให้กับธนู ไพ่แนะนำบอกว่า The Empress The Devil โอ้ธนู คุณขึ้น The Devil ตลอดเลยนะในไพ่ชุดนี้ เปลี่ยนสำรับแล้ว ไพ่บอกว่าการเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าให้คิดดีๆคุณเองเป็น The Empress ค่ะคุณเป็นคนที่มีค่า มีราคามีตำแหน่งมีงานมีโปรไฟล์ที่ดี เพราะฉะนั้นการกลับไปเพื่อไปอยู่ในความรักลับๆและการเริ่มต้นใหม่นั้นก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นการเริ่มต้นไหนแล้วมันจะไปในทิศทางที่ดีการเริ่มต้นใหม่สิ่งเก่าๆก็กลับคืนมาเช่นเคยทุกข์ยังไงก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นเคยเครียดยังไงก็เครียดอยู่อย่างนั้นและความรักที่เคยไม่ราบรื่นอยู่ยังไงมันก็จะไม่ราบรื่นอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นลองคิดดูว่าคุณจะเริ่มต้นกับตัวเองใหม่ดี หรือว่าคุณควรจะกลับไปเริ่มต้นกับเขาจะเข้าไปอยู่ในวังวนเหล่านั้นอีกเพื่ออะไรหาคำตอบให้กับตัวเองและตอบตัวเองให้ได้และ คิดถึงการเริ่มต้นใหม่ซะ 1. เริ่มต้นใหม่กับตัวเองก็ได้หรือจะกลับไปเริ่มต้นใหม่กับคนที่เขามีเจ้าของก็ได้ ได้เหมือนกันสองอย่างแต่ คิดดูดีๆว่าการกลับเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าๆหรือคนที่เขาไม่เคยเห็นค่าของคุณนั้นอ่ะมันคู่ควรกับคุณไหมหน้าที่การงานก็ดีชีวิตก็ดีหน้าตาก็ดีเงินก็ดี มันควรค่ากับการที่คุณจะกลับไปอยู่ เป็นเงามืดเงาลับๆหรือความรักที่ เขาไม่มีสถานะและเขาไม่ชัดเจนให้กับเราหรือเปล่าคิดได้แล้วตอบด้วย <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ